ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
ยังมีที่นั่งครับยังมีที่นั่งเลือกที่อีกนะครับท่านที่เคารพครับ
ตอนนี้ พี่น้อง
ถ้าท่านโอ้ยลังเลใจนะครับอีกสักครู่จะไม่มีที่นั่งและที่ยืนนะครับ
เต็มแล้วนะครับ
วันนี้นะครับพื้นที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเต็มมากนะครับ
เต็มแล้วนะครับตอนนี้เต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับ
เพื่อนมาก็มาดูนะครับ
เหลือแค่ทางเดินนิดหน่อยนะครับอันนี้
เพื่อนเราเข้ามาดู
ต้องขยายสังกะสีแล้วนะครับ เพราะว่า ทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้าประตูเต็ม
ถ้าเต็มนะครับเราก็จะบอกว่าเต็มนะครับช่วงนี้ยังเข้าได้นะครับอีกไม่นาน
พี่น้อง FC ยังเต็มเลยครับ
อีกไม่นานเกินรอเต็มแน่นอนนะครับเต็มแน่นอน นะครับ
ยังลังไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับเราจำหน่ายในราคา140 บาท 140 บาทนะครับ
พี่น้อง FC กำลังหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ ตอนนี้
นะครับ
พื้นที่ของเราก็เต็มไปแล้วนะครับ
ท่านสะดวกในการจ่ายเงินสดท่านจ่ายเงินสดท่านสะดวกในการสแกนจ่ายท่านก็สแกนจ่ายได้
จะขยายสังกะสีได้หรือเปล่าครับ
นะครับเราให้บริการทั้งสองระบบนะครับเรียนเชิญทุกท่านซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับที่ตู้ขายบัตรขายตั๋วนะครับเราจำหน่ายในราคา140 บาท140 บาทนะครับเรียนเชิญนะครับท่านที่เคารพครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับในราคา140 บาท นะครับ140 บาทเรียนเชิญเลยนะครับซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็เข้ามาในงานเลยนะครับเข้ามาในลานเพลินของเราเลย นะครับ
บัตรราคา140 บาทนะครับ
ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของเรา
ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ
ประทับแขนให้ด้วยนะครับประทับแขนให้ด้วยนะครับถ้าไม่งั้นนะครับถ้าไม่ได้ประทับแขนนะครับฝั่งนั้นนะครับ ถ้าท่านออกไปธุระของท่านนะครับท่านเข้ามาท่านจะได้ซื้อบัตรอีกนะครับ ฉะนั้นท่านที่เดินทางมาในวันนี้นะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งความสนุกสนานแห่งความเพลิดเพลินนะครับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับในราคา140 บาท140 บาทนะครับ ค่ำคืนนี้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับ ชมพบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศตอนนี้บรรยากาศแสนอบอุ่นแล้วก็ชื่นมื่นจริงๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับซื้อบัตรจองตั๋วในราคา140 บาท140 บาทครับท่านที่เคารพครับ
พี่น้อง
ซื้อในราคา 140 บาทนะครับเพื่อที่จะเข้ามาชมนะครับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับ
แน่นเอียดเลยครับพี่น้องแน่นเอียดเลยครับหน้าประตูทางเข้านะครับ นี่นะครับ
ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลย อีกไม่นานเกินรอนะครับขณะนี้เวลา 20 นาฬิกากับ 40 นาที นะครับ อีกไม่เกิน 5 นาที 10 นาทีนะครับทีมงานการแสดงนะครับแสดงแน่นอนนะครับได้เปิดทำการแสดงแน่นอนนะครับทุกท่านห้ามพลาดนะครับจากผลงานเพลงแรกจนถึงผลงานเพลงสุดท้าย นะครับทุกท่านต้องได้สัมผัสนะครับต้องได้ฟังนะครับ
อ๋อครับพี่น้อง
ดูด้วยตาของท่านแล้วก็ฟังด้วยหูของท่านเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเราจำหน่ายในราคา140 บาท140 บาทนะครับ ราคานี้ราคามิตรภาพที่สุดแล้วนะครับ140 บาทท่านมีเงินสดท่านจ่ายเงินสดท่านไม่สะดวกในการจ่ายเงินสดท่านก็สแกนจ่าย
พาพี่น้องไปชมบรรยากาศภายในงานอีกนะครับ
ซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับคุณพ่อคุณแม่หนุ่มๆสาวๆนะครับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ครับพี่น้อง
ซื้อบัตรจองตั๋วในราคา140 บาทนะครับท่านมีเงินสดจ่ายเงินสดท่านสะดวกในการสแกนจ่ายท่านก็สแกนจ่ายครับท่านจะได้พบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ำคืนนี้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ อย่าโอ้เอลังเลใจนะครับอย่าโอ้เอลังเลใจนะครับรีบเลยครับท่านที่เคารพครับรีบเข้ามาเลยครับท่านที่เคารพครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับ140 บาท140 บาทนะครับเข้าฝั่งเดียวนะครับออกฝั่งเดียวนะครับ นะครับเข้าฝั่งเดียวออกฝั่งเดียวนะครับอ้าวเรียนเชิญเลยครับท่านที่เคารพครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลย
อ๋อครับพี่น้อง มวลมหาสันนึงนี้มาเมื่อจังหวัดอุบลแน่นอนเลยครับพี่น้อง
นะครับ 140 บาท 140 บาทนะฮะ
นี่นะครับ
พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้เพิ่นจำแขนให้ในเด้อนะครับให้เพิ่นจำแขนให้ คันบ่ท่านได้จำแขนนะครับหรือบ่จำแขนก็ให้เพิ่นจำหน้าผากก็ได้นะครับพี่น้องครับ เรียนเชิญครับพี่น้องที่เคารพครับเรียนเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยครับพี่น้องครับ ยังมีหมองนั่งครับพี่น้องครับยังมีหมองนั่งหมองยืนนะครับอีกจักหน่อยสิบ่มีหมองนั่งหมองยืนเด้พี่น้องนะครับคันพี่น้องยังบ่ทันเข้าช่วงนี้ นะครับเอาเรียนเชิญครับพี่น้องครับเรียนเชิญนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้ผมยืนอยู่สี่แยกนะครับกลางสี่แยกเลยนะครับพี่น้อง
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยครับท่านที่เคารพครับ
อันนี้ประตูทางเข้านะครับทางเข้างาน
ซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับด้านในนะครับยังมีที่นั่งและที่ยืนนะฮะ เราจำหน่ายในราคา140 บาท140 บาทนะครับอีกสักครู่ท่านจะได้พบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับท่านที่เคารพครับ เรียนเชิญเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับเราจำหน่ายในราคา140 บาท140 บาทนะครับท่านมีเงินสดจ่ายเงินสด ท่านสะดวกในการสแกนจ่ายท่านก็สแกนจ่ายนะครับค่ำคืนนี้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ค่ำคืนนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเข้ามาชมกันเลยนะครับท่านที่เคารพครับ เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะฮะ ซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยครับท่านที่เคารพครับ ซื้อบัตรจองตั๋วในราคา140 บาท140 บาทนะครับเรียนเชิญนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วในราคา140 บาทนะครับเพื่อที่จะเข้ามาพบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเบิ้งน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับโอ้ยนะครับเห็นพี่น้องมานะครับก็มีความสุขน้ำพี่น้ำน้อง นะครับเรียนเชิญครับพี่น้องครับมีเงินสดจ่ายเงินสด ท่านมีในการสแกนท่านก็สแกนในการจ่ายได้ครับพี่น้องครับ เข้าใจได้ทั้งสองระบบนะครับฉะนั้นพี่น้องมาในมือนี้นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องพบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยนะครับเราจำหน่ายในราคา140 บาท140 บาทครับท่านที่เคารพครับ เรียนเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยนะครับ140 บาทนะครับเพื่อที่จะเข้ามา พบและสัมผัสกับการแสดงหน้าเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพบกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ศิลปิน
พี่น้อง ถ้าคนเขาได้หมดนี่สิบ่ได้เงิน 5 ล้านหมดดีครับ
ที่ท่านชื่นชอบนะครับหลายๆท่านนะครับในค่ำคืนนี้นะครับท่านที่เป็น FC ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องหูจักกันดี พี่น้องครับที่อยู่ด้านนอกครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาเด้อพี่น้องนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาเบิงนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเข้ามาแล้วก็ให้เพิ่นจำแค่แนะนำในเด้อ นะครับให้เพิ่นจำแขนแนะนำพี่น้องครับบัดย่ามเฮาออกไปเพชรตุละนะครับเฮาก็จังสิบ่ได้เสียเงินในการเข้ามาอีก อ้าวพี่น้องที่อยู่ด้านนอกซื้อบัตรกันเข้ามาครับพี่น้องครับซื้อบัตรกันเข้ามา นะครับเพื่อที่จะเข้ามาเบิงพี่น้องนะครับเข้ามาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับศิลปินได้หลายท่านที่ท่านชื่นชอบในวงคณะ ในคณะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเอาเรียนเชิญครับพี่น้องครับ
พี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง
ซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยครับพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับในราคา 140 บาท 140บาทนะครับ
สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เพื่อที่จะเข้ามาพบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานสาว